สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม
สงกรานต์ยังไม่หมด มาเล่นน้ำกันต่อเลยค่ะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญนักท่องเที่ยวที่แอ่วปี๋ใหม่เมืองเวียงพิงค์ แวะชมการคลายร้อนให้กับสัตว์ ด้วยการฉีดพ่นน้ำให้กับฝูงวัวแดง และกวางให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลยค่ะ ที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์